เอา ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ auto channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม กันนะครับ ผมไม่อยู่สี อ๋อลืม เดี๋ยวขอนี่ก่อนนะครับ นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนที่เสร็จก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ กันตอนหน่อยครับ ยังไม่เสร็จเหรอ เสร็จแล้วก็ขอนั่งก่อนนะ ถ้าเสร็จเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะช่องสนอช่างมันนะทำไมมันน้อยอะไร นะครับมันก็มาเล่นต่อ นะครับ
แล้วไฟต้องแทงนอกบ่ ไฟต้องแทงของ
เจ๊โคกะใช้สายสายได้สว่าง
ได้โกย
อยากอย่างเขาชอบจะน้อยต้องเก่งใจบ้านแม่ ที่หมาแม่พวกแม่มัน กล้าเข้าด้วยกันเนาะ เออเอื่อยแม่ไปไต้หวันเป็นว่าตายละก็บอกกับแม่
เราเจ็ดปีเลย
ฮะ
เราเจ็ดปีละ
อ๋อ
อายุสี่สิบสองอ่ะเมษา
จักมา จะได้หานะ ก่อนนี้กินข้าวถ้าได้กำไรแล้วโจ๊กเรากัน เข้า แม่ นี่นี่กินเตี้ยนะ เป็นน้ำหวานมันนี่จ้ะ นี่นี่นะตามทางตื้อไปหลังมัน อืมมันเหมือนมันเหมือนแม่ มันเหมือนมาล่าเขา
นี่ นี่เสียง
นะครับ มีคนมาอยู่บ้านผมนะครับ ก็ขออภัยเพราะว่ารบกวนหน่อยนะครับ กันเตียงไม่หนาเลย
ไปไหนเนาะ เหลืออ่อนเจ้าแค่เราแอบแอบไปลงนี่ แรงได้ออนด้วยกันเนี่ย
นะครับ
กี่ที่ห้องห้องแล้ว
เอาเพิ่มหน่อยดีกว่า
เจ้ามา
pickaxe นะครับ
จืนกันนั่งรอ
ต้องเอา pickaxe มาสำรองด้วยนะครับ ถ้ามันไม่มีก็ขออภัย ก็ขอรบกวนเป็นอย่างมากเลยนะครับ อืมนะฮะ อีกกันเตียงกันเถอะ อืมเสร็จแล้วเหรอ ไวจัง งั้นต่อไปก็ต้องสีนี้ใช่ไหม นะครับ ผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบ อุ๊ยนะ เกือบได้แล้วนะครับ คุณรู้จักปุ๊บปั๊บ Channel กันไหมว่าครับ เป็นเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ แต่เขาอยู่ป ห้าผมอยู่ปสองไม่เป็นไรนะครับ ก็จะแตกต่างไปหน่อย นะฮะ
หัวเนาะ เออ อันตัวเลี้ยงเนี่ยกับปลา มาตาตาแหละ เออเขาเรียกกัน เออมันหนาวค่ะ น่ากับไปช่วยตัวมาสักจ่ายเลย
นะฮะชนะได้นะครับ อ้าวผมก็ได้อยู่สีส้มเหมือนเดิมนะครับ หมาผม นี่ผมจะมารีวิวหมาผม ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็มารีวิวเดี๋ยวผมก็ต้องเอาคลิปนี้ลง นะครับ รีวิวถ้าไม่ถ้าไม่ได้รีวิวก็ขออภัย เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผมขี้เกียจ ลงนี้ยากมากเลย ใครจะซื้ออะไรยัง ใครมีอะไรยังบาทานผมได้มึงมาเรียนทำมาหาพ่อมึงเหรอ คุณลีพง ลงดี <coughs> ใส่แค่อะไรไม่ใส่อันนั้นวะ <coughs> แม่มันก็สองคนนี้เหรอสีส้ม ไม่ทำไมต้องมีสีสันแม่ที่น้อยที่สุด แดดมแดแดดมแดดมแดมแดมแดดมแดดม ก็ต้องขอ นั่นนะครับ เสียงอะไรก็ขอรบกวนเพราะว่าหมาผม ตามแพ้ผมไป นี่รอบสุดท้ายนะครับ ผมจะแพ้ นะ เนี่ยผม ขออภัย ขออภัยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปตัดคลิปทำไม บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย